หลัวเฟิงมองขึ้นไปบนท้องฟ้าท้องฟ้าเบื้องบนเป็นเหมือนชั้นของผ้าโปร่งสีม่วงและท้องฟ้าก็กลายเป็นสีฟ้าสีท้องฟ้าของแคลองซิงนั้นไม่เหมือนใครจริงๆกาวเชงยังชมด้วยรอยยิ้มในบางพื้นที่ท้องฟ้าจะเป็นสีฟ้าในบางพื้นที่จะเป็นสีม่วงหรือสีเขียวสีแดงและจะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งแสงแดดส่องผ่านชั้นบรรยากาศมากระทบกับน้ำทะเลยิ่งสวยขึ้นไปอีกดาวเขามังกรดึงดูดผู้คนที่แข็งแกร่ง ให้มาอาศัยอยู่ที่นี่เพราะทิวทัศน์ที่สวยงามของมันดาวเขามังกรค่อยๆเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเกาเชงกล่าวชมในบ่อ ระดาคนกลุ่มนี้เกาเชงบินได้ช้าที่สุดเคเกาเชงก้าวไปบนคันเหยียบเดียวที่คล่องตัวและความเร็วในการบินสามารถเข้าถึงประมาณ 2,000 เมตรต่อวินาทีในระหว่างการสนทนาหลายร้อยกิโลเมตรบินอย่างรวดเร็วดวงตาของหลัวเฟิงเป็นประกายมองไปที่เมืองในระยะไกล นี่เป็นเมืองที่สวยงามมากเทียบได้กับเมืองบนโลกดาวเขามังกรมันเป็นปราสาทที่มีความยาวและความกว้าง 9.8 กิโลเมตรใครก็ตามที่สามารถซื้อปราสาทดังกล่าวเพื่ออยู่อาศัยได้นั้นยอดเยี่ยมมาก ดวงตาของกาวเชงเป็นประกาย ฉันไม่รู้ว่าฉันจะจ่ายได้เมื่อไหร่ หลัวเฟิงตกตะลึง หลัวเฟิงนั่นคืออสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ที่หรูหราว่ามันคล้ายกับวิลล่าของคุณบนโลกบริทกล่าว จักรวาลนั้นกว้างใหญ่และมีดาวเคราะห์นับไม่ถ้วน ดังนั้นคนระดับบนในจักรวาลจึงคุ้นเคยกับอาศัยอยู่ในสถานที่ขนาดใหญ่มากตัวอย่างเช่นอาจารย์ของคุณดาวเคราะห์เป็นที่อยู่อาศัยของเขาบนดาวเคราะห์ที่เจริญรุ่งเรืองเช่นแคลองสตาร์ที่ดินมีราคาค่อนข้างแพง ดังนั้นปราสาทที่มีความยาว 9.8 กิโลเมตรและความกว้างจึงถือเป็นความหรูหราหากมันอยู่บนดาวดวงธรรมดาไม่มีอะไรเลยหลัวเฟิงไม่ด้อยที่จะสาปแช่งอย่างลับๆมันไม่ใช่ระดับเลยสถานที่ที่ฉันอยู่คือปราสาททอที่มีความยาว 9.8 กิโลเมตรและกว้าง 9.8 กิโลเมตร คือระหว่างการบินหลัวเฟิงเห็นปราสาทอีกแห่งและมีปราสาทอีกแห่งอยู่ไกลออกไปเป็นเรื่องหรูหราที่มีปราสาทของตัวเองบนซาลองเชนที่สวยงามอย่างยิ่งหลังจากบินอยู่นานกว่า10 นาทีหลัวเฟิงมองลงไปและมีพื้นที่ที่สร้างขึ้นอย่างหนาแน่นด้านล่างโดยมีปราสาทขนาดเล็กเรียงต่อกัน นี่เป็นที่อยู่อาศัยที่ถูกที่สุดในดาวเขามังกรคฤหาสน์ประเภทนี้มีความยาวและความกว้างเพียง1 กิโลเมตรหากอยู่ในอาณาจักรคาโลของเรา หลัวเฟิงคุณมีอสังหาริมทรัพย์ที่นี่หรือไม่กาวเชง ถาม ไม่ฉันอายุเท่ากันหลัวเฟิงกล่าวใช่ฉันก็เหมือนกันกาวเชงเกลียพยักหน้าพ่อของฉันยังหักเงินค่าขนมของฉันถึงขนาดที่ฉันต้องรอถึง10 ปีเพื่อที่จะให้ดาวเคราะห์แก่ฉันไม่พอใจมิฉะนั้นฉันสามารถสร้างคฤหาสน์ในแคลองซิงได้และอาศัยอยู่ที่นั่นเมื่อฉันพักผ่อนและเล่นในเวลานั้นฉันจะเป็นพลเมืองของแคลองซิงในแคลองซิงนี้ที่กำลังเดินไปด้านข้าง หลัวเฟิงพยักหน้าเล็กน้อยก่อนมาบาบาตาบอกตัวเองเมื่อคุณกลายเป็นผู้อยู่อาศัยของแคลองซิงคุณจะได้รับการดูแลเป็นพิเศษแต่จากราคาอสังหาริมทรัพย์ที่ วงลิบลิ่วของที่นี่ผู้ที่สามารถซื้อคฤหาสน์และปราสาทราคาแพงกว่าที่นี่ได้น่าจะเป็นเชื้อพระวงศ์บางราชวงศ์ของประเทศที่พึ่งพาประเทศที่เจริญแล้วในจักรวาลหรือบุตรหลานของครอบครัวใหญ่บางครอบครัวอย่างน้อยที่สุดเขาก็เป็นผู้ปกครองที่เป็นเจ้าของดาวเคราะห์แม้ว่าคุณจะเป็นเจ้าของดาวเคราะห์ดวงหนึ่งคุณก็อาจไม่เต็มใจที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่นี่ หลังจากบินมาเกือบครึ่งชั่วโมงในที่สุดหลัวเฟิงก็มองเห็นเมืองใหญ่ ที่ไม่มีใครเทียบได้ในระยะไกลกำแพงทั้งเมืองมีสีดำราวกับหมึกทอดยาวไปจนสุดขอบเขตการมองเห็นของเขาและเขามองไม่เห็นขอบเลยแม้แต่นิดเดียวในทางกลับกันยอดกำแพงบนกำแพงเมืองนั้นเหมือนกระจกใสและมีมังกรเคลือบที่สวยงามเกาะอยู่บนยอดเมือง เมื่อหลัวเฟิงเข้ามาใกล้เขาตระหนักว่ามีการแกะสลักที่ซับซ้อนบนกำแพงเมืองสีดำสนิทซึ่งเป็นการแกะสลักมังกรยูนิคอร์น ช่างเป็นเมืองที่ใหญ่โตอะไรเช่นนี้หลัวเฟิงเกาเซิงและคนอื่นๆร่อนลงบนพื้นเงยหน้าขึ้นมองกำแพงเมืองขนาดใหญ่หัวใจของพวกเขาสั่นสถานความสูงของกำแพงเมืองสีดำเพียงลำพังอยู่ที่ประมาณ120เมตรรวมถึงความสูงที่เกิดจากการแกะสลักมังกรเคลือบบนยอดกำแพงเมืองสีดำนั้นก็หลายร้อยเมตรและเมืองใหญ่ทั้งหมดทอดยาวไปจนสุดขอบฟ้าโดยไม่มีจุดสิ้นสุดบรรยากาศโบราณที่กว้างใหญ่นั้นน่าตกใจเมืองแคลองมีความยาวและกว้างเกือบ 6,000 กิโลเมตรเมืองนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า3ล้านปีเกาเชงกล่าวชมก็อย่างที่บาบาตาบอก ฉันนั่นแหละหลัวเฟิงค้นพบ แม้ว่าบาบาตาจะอยู่บน โลกมา 50,000 ปีแล้วก็ตามแม้เวลาจะผ่านไป 50,000 ปีแล้วก็ตามการเปลี่ยนแปลงในจักรวาลทั้งหมดนั้นเล็กน้อยมากไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีบางอาณาจักรองค์กรก็ไม่ได้เปลี่ยนไปมากนักเห็นได้ชัดว่าสำหรับบางอาณาจักรที่มีการคำนวณการดำรงอยู่เป็นพันล้านปี 50,000 ปีไม่มีผลกระทบมากนัก ประตูเมืองขนาดใหญ่กว้างเกือบ1 กิโลเมตรการถักทอหลัวเฟิงกาวเชงและอีก6คนเข้าไปในประตูเมืองด้วยกันได้รับสัญญาณแล้วหลัวเฟิงหมายเลขติดต่อของคุณในเมืองงอชิวลงคือ 19287342325 บาบาตากล่าวหมายเลขสื่อสารคล้ายกับหมายเลขโทรศัพท์เพราะไม่ว่าผู้สื่อสารจะทรงพลังเพียงใดก็ไม่สามารถโทรข้ามปีแสงได้ดาวเคราะห์ที่เจริญแล้วบางดวงจะส่งรหัสไปยังสมองส่วนเสริมของทุกชีวิตที่มาถึงโลกโดยอัตโนมัติภายในโลกใบนี้คุณสามารถสนทนากันผ่านผู้สื่อสาร บนดาวเคราะห์ต่างๆมีวิธีการสื่อสารเพียงวิธีเดียวคือเข้าสู่เครือข่ายจักรวาลเสมือนและสนทนาในจักรวาลเสมือนจริง หลัวเฟิงหมายเลขติดต่อของคุณคืออะไรของฉันคือ 19287342463ของฉันคือ 19287342325 หลัวเฟิงตอบตกลงเกาชิงหัวเราะเบาๆฉันเพิ่งมาถึงเมืองแคลองและต้องการพบผู้อาวุโสก่อนดังนั้นเรามาแยกกันที่นี่ฉันจะบอกคุณเมื่อฉันมาถึงคืนนี้ฉันจะเป็นเจ้าภาพและเราจะกินข้าวเย็นด้วยกันได้รับอิทธิพลจากพ่อของเขาเกาเชงชอบหาเพื่อนมากมายเพื่อนทุกคนมีวิธีจากมุมมองของเขา เห็นได้ชัดว่าหลัวเฟิงมีภูมิหลังค่อนข้างชัดเจนตกลง งั้นเรามาจากกันที่นี่ หลัวเฟิงยิ้ม แยกจากเกาเชงและคนอื่นๆ หลัวเฟิงเดินเล่นในเมืองใหญ่แห่งนี้รู้สึกงดงามมากอาคารโดยรอบมีรูปแบบต่างๆ อาคารหลายหลังมีความสวยงามจนแทบหยุดหายใจ หลัวเฟิงกำลังเดินอยู่บนถนน และถนนก็คลากร่ำไปด้วยผู้คน และในขณะเดียวกันก็มีผู้คนจำนวนมากที่บินอยู่ในอากาศเบื้องบน 100 เมตร ว่ากันว่าเป็นคน แต่รูปลักษณ์ของแต่ละคนนั้นแปลกมากในเวลาเพียง 5 นาทีในบรรดา มนุษย์ ที่หลัวเฟิงเห็นตัวที่สูงที่สุดนั้นสูงเกือบ 10 เมตร และตัวที่เตี้ยที่สุดก็ดูเหมือนทารกบนโลกสีผิวแตกต่างกันไป แม้แต่ศีรษะของบางคนยังมีรูปทรงที่แปลกประหลาด อย่างไรก็ตามพวกเขาส่วนใหญ่ยังมีสองตาหนึ่งจมูกและหนึ่งปาก แต่ใบหน้าของพวกเขามีทั้งผมยาวหรือมีรอยแปลกๆ เป็นต้น ชายผู้นั้นเกือบจะเหมือนพระพุทธเจ้าในเทพนิยายร่างกายของเขาเป็นสีทองทั้งตัว และผมของเขาก็น่าสนใจยิ่งกว่า หลัวเฟิงมีความรู้สึกว่าคุณย่าหลิวเข้ามาในสวนแกรนด์วิวจริงๆ ดวงตาของเขาสามารถมองเห็นได้ ดาวเคราะห์ระดับ 6 ดาวเคราะห์ระดับ 9 ดวงดาวระดับ 3 ดาวเคราะห์ระดับ 1 ดวงดาวระดับ 5 หลัวเฟิงยังพึ่งพาแบบเธอเพื่อค้นพบความแข็งแกร่งของผู้คนมากมายในถนนแค่ลองซิงแห่งนี้ท่ามกลางผู้คนหนาแน่นที่มองไม่เห็นจุดสิ้นสุดพวกเขาเกือบทั้งหมดอยู่ในระดับดาวเคราะห์และมีไม่กี่คนที่อยู่ในระดับดาว หยิบมันขึ้นมาอย่างไม่ตั้งใจแล้วโยนมันลงบนพื้นโลกพวกมันล้วนเป็น แค่มองไปรอบๆคุณจะพบคนที่แข็งแกร่งกว่าผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างหงหลัวเฟิงและเทพสายฟ้า หลัวเฟิงฉันได้โทรไปที่หมายเลขบริการของดาวเคราะห์แล้ว เพื่อสอบถามอาคารบริหารของที่นี้อยู่บนโลกใบนี้อยู่ห่างออกไปประมาณ 200 กิโลเมตร สิ่งแรกคือการเข้าร่วมอาณาจักรภูเขามังกรดำและได้รับสัญชาติ ไปกันเถิด หลัวเฟิงทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าทันทีบินสูงจากพื้น 100 เมตร คนที่บินได้ทุกคนบินที่ระดับความสูงนี้ ดวงดาวระดับ 7 ระดับ 8 และระดับ 9 ฉันเห็นพวกมันมามากมายทำไมฉันไม่เห็นระดับจักรวาลเลย หลัวเฟิงถามในใจ ระดับดาวฤกษ์ ถือเป็นบุคลิกส่วนมันหายากบนดาวเคราะห์ดวงเล็กๆทั่วไป แต่บนดาวอย่างชิหลงซิง ระดับดาวนั้นเป็นเรื่องธรรมดามากกว่าสำหรับระดับจักรวาลมีเพียงไม่กี่คนในอาณาจักรแน่นอนว่ามีระดับจักรวาลแต่ขึ้นอยู่กับโชคหากคุณต้องการเห็นพวกเขา ห้องสนทนาหลัวเฟิงเห็นอาคารที่แกะสลักด้วยมังกรดำขนาดใหญ่ที่ครอบครองภูเขา นี่คืออาคารสำนักงานที่อาณาจักรภูเขามังกรดำประจำการอยู่ในแคลองซิงที่ทางเข้าอาคารมีชายร่างกำยำผิวสีบรอนซ์สูงเกือบ 6 เมตรคอยคุ้มกัน พวกเขาอยู่2 คน หานั่นมันซิลเวอร์กาดช่างเป็นยามสีเงิน ยามยักย้ายสองคนยืนตัวตรงทันทีด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าเมื่อหลัวเฟิงเดินไปที่ประตูพวกเขาก็ผลักประตูเปิดอย่างกระตือรือร้นท่านครับได้โปรดเข้ามาสิ่งที่เบเบเทพูดนั้นดีจริงๆในจักรวาลความแข็งแกร่งเอกลักษณ์และสถานะมีความสำคัญมากหลัวเฟิงเดินเข้าไปในห้องโถงด้วยรอยยิ้มข้างหลังเขามียามลุยินสองคนในเครื่องแบบสีดำหลังจากแนะนำหน้าที่แล้วหลัวเฟิงรีบหาชั้นที่เขาต้องไป ชั้น 32 หลัวเฟิงก้าวตรงไปที่โซฟาทรงกลมข้างๆเขานั่งลงและทหารยามหลิวหยินยืนอยู่ข้างๆเขาหลัวเฟิงพูดพร้อมกัน32ถาดใต้โซฟาทรงกลมเปล่งแสงสีขาวมันลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าโดยตรงโดยไม่สั่นสะเทือนและเมื่อมันหยุดมันก็มาถึงชั้นที่ 32 แล้ว คุณนายสวัสดีหญิงสาวที่มีหูกระต่ายคู่สวยเหมือนเอลในตำนานบินมาโค้งคำนับเล็กน้อยและยิ้มมีอะไรให้ดิฉันช่วยไหมคะ ฉันต้องการเข้าร่วมสัญชาติของอาณาจักรภูเขามังกรดำ หลัวเฟิงยิ้มเพื่อทำหลายสิ่งหลายอย่างในจักรวาลจำเป็นต้องมีสัญชาติขอบคุณคำแนะนำของบาเบเทหลัวเฟิงสามารถทำหลายสิ่งได้อย่างราบรื่น หากเป็นหงส์และเทพเจ้าสายฟ้าที่เข้าไปในดาวดวงหนึ่งโดยสูญเสียพวกเขาอาจไม่เข้าใจอะไรเลยจริงๆ พนักงานต้อนรับประหลาดใจเล็กน้อยใครไม่มีสัญชาติหรือ